สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจัดร้านหมึกย่างนะคะ ว่ามีวิธีการจัดยังไงค่ะ ไปดูกันค่ะ เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ ค่ะทุกคนเริ่มจากน้ำจิ้มนะคะ อย่างที่คลิปที่ผ่านมานะคะรีวิวเรื่องของกระปุกน้ำจิ้มนะคะป้าอ้วนก็จะใช้เป็นขวดโหลแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปจะสังเกตได้ว่าใสปิ๊งจิ้งก็วิ้งเลยนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ สังเกตว่ามีผักชีโรยหน้านะคะป้าอ้วนไม่ได้โรยหน้านะ แต่ว่าเป็นผักชีโรยหน้านะทุกคนนี่เลยค่ะ ใส่แบบนี้ให้ดูสีสันน่าทาน แล้วก็มีฝาปิดมีกระบวยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นการจัดวางนะคะป้าอ้วนจะใช้วิธีการจัดวางโดยการใช้ถาดหลุมเพื่อนๆมีตะกร้านะคะ สามารถวางได้แล้วก็เป็นถาดนะคะ วางรองด้วยใบตองแล้วค่อยเอาหมึกเรียงใส่แบบนี้นะคะ แต่จะขยับหมึกเข้าไปนิดนึงให้มันห่างจากตัวขอบนี้นิดนึงนะคะ เผื่อว่าเวลาลูกค้าจับเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ต้องกระดกนะคะ ทุกคนนี่เลยป้าอ้วนก็จะใช้เป็นสองถาดนะคะ ใครสะดวกเป็น3เป็น4สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใช้พื้นที่กว้างหรือยาวแค่ไหนก็ดูพื้นที่แล้วก็ค่าเช่าด้วยนะคะ นี่ป้าอ้วนก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะเนาะถ้าใครใช้เป็น2โต๊ะก็จะดีนะคะ ให้มันดูอลังการเลยนะคะ มันจะทำให้ขายดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะนะคะ อย่างโต๊ะเนี่ยป้าอ้วนจะใช้เป็นโต๊ะพับนะคะ เนี่ยจำได้ว่าซื้อมา 1,500 นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ได้ซื้อมาในราคา 1,500 นะคะ เวลาเราใช้เราก็ยืดออกแบบนี้นะคะ ต่อแข้งต่อขาออกมาเขาก็จะใช้ได้ปกติแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่เป็นถุงพลาสติกเนาะป้าอ้วนจะใช้ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถุงพลาสติกแพ็กเกจจิ้งเนาะพวกเป็นถุงหิ้วถุงใส่หมึก หนังยางเตรียมให้พร้อมอันนี้ไม้สำหรับคนที่เขาถอดไม้เขาเราจะใช้ไม้ตัวนี้ไว้จิ้มนะคะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราจะย่างเด้งๆก่อนนะคะอันนี้น่าจะเด้งแล้วพอแล้วพี่เอาขึ้นเลย นี่ค่ะ เราจะย่างเด้งๆขึ้นก่อนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องย่างสุกอะพี่ย่างสุกเลยเหรอนี่ย่างเด้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เรียงลงแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องย่างให้เด้งแล้วก็ไฟต้องแรงๆนะคะ ทุกคนไฟแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงเข้าไปในถาดของเราเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไข่หมึกนะคะ ส่วนการย่างหมึกนะคะ เน้นเลยนะคะ ต้องเป็นไฟแรงเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นไฟอ่อนเนี่ยหมึกของเราก็จะ เหนียว แล้วก็จะเหี่ยวไม่เด้งนั่นเองนะคะ คือจะบอกทุกคลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ทำหมึกย่างนะคะ ส่วนถ่านนะคะป้าอ้วนก็จะใส่กระสอบมาแบบนี้นะคะ พอดีคุณพ่อได้เผาถ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นเหล็กหนีบถ่านนะคะ ทุกคนเหล็กหนีบถ่าน กระดาษทิชชู่ผ้าสำหรับเช็ดโต๊ะน้ำจุ่มนะคะ ทุกคนถาดใส่หมึกย่างเวลาเรา พักหมึกจากการจุ่มแล้วก็เราจะมาพักใส่ในนี้เพื่อที่จะเอามาวางใส่ถาดหรือว่าย่างให้เด้งแล้วค่อยขึ้นถาดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระติกน้ำที่สำหรับใส่ น้ำจิ้มนะคะ ปกติแล้วจะใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นลัง ใบตองนี้เอามาสแปร์ไว้เฉยๆนะคะ เผื่อว่าเอามาวางถาดนะคะ ก็จะได้ใช้ได้ง่ายนะคะ พอดีแอบขอมาข้างทางนะทุกคนไม่ได้เตรียมนะ งานแรกก็จะอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นลังหมึกเนาะอย่างที่รีวิวไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็จะกบน้ำแข็งไว้แบบนี้นะคะ เตรียมมาไว้เลย เวลาเราขายเนี่ยป้าอ้วนแนะนำเลยนะคะ เสียบให้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าขายหมดก็ดี ถ้าขายไม่หมดแล้วก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งเนาะนี่เป็นไข่หมึก ไข่หมึก ตอนนี้เราไม่ได้เอาใส่ในลัง เนื่องจากว่าไข่หมึกของเราเนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็มีร่มนะคะ ร่มนี่ใหม่มากเลยทุกคน มีสติกเกอร์ด้วย ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ เพิ่งจะซื้อมานะ 550 บาท ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้ว คือกว้างอยู่ เท่ากับร่มขายของร่มแม่ค้าเลยนะคะ แต่อันนี้เขามีความเบา แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้ก็เดี๋ยว จะกางให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายุ่งอาจจะยังไม่กาง เนื่องจากว่าวันนี้มีงานกีฬานะคะ เป็นกีฬากลุ่มนะคะ ของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ ก็จะมีกีฬาเด็กๆเขาก็จะมาเดินพาเหรดแถวนี้นะคะ มารวมกลุ่มกันที่นี่ ถ้าเกิดเด็กๆมาคือจะไม่ว่างแล้วก็เลยต้องรีบมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อย่าลืมเชือกฟางด้วยนะคะ ทุกคนเชือกฟางสำหรับมัดนู่นนี่นั่น กรรไกรด้วยนะคะ อย่าลืมกรรไกรแล้วก็มีลังนะคะลังใส่พวกที่เป็น packaging นะคะ packaging ถุงพลาสติก พวกที่เป็น ไม้นะคะผ้าเพื่อนะ เตรียมไม้พร้อมนะคะ ทุกคนใส่แนะนำให้ใส่ลังเลยนะคะ ของกระจุกกระจิกเนาะถ้าใส่ลังเราก็จะง่ายสามารถปิดฝาวางบนซาเล้งได้เลยนะคะ นี่ป้าอ้วนเพิ่งไปต่อมาเนาะปกติแล้วซาเล้งนี่จะเอาไว้ขนยางพารานะ แต่ว่าวันนี้ทำแบบ multifunction นะคะ คือจะใช้ได้หลายงานนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มอเตอร์ไซค์ไม่ได้อยู่ว่างนะคะ ทุกคนสามารถแขวนนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็อย่าลืมน้ำนะคะ ทุกคนน้ำสำหรับล้างมือนะเตรียมมาสักหนึ่งกระติกนะคะ ทุกคนหมดหรือยังเอ่ย อ๋อ อย่าลืมเหยือกนะคะ ทุกคนอย่าลืมเหยือก เหยือกสำหรับใส่น้ำจิ้มหวานนี้เลย ถ้าใครทำหมึกย่างขายนะ แยกเป็นน้ำจิ้มหวานโดยที่ไม่ใส่พริก เพื่อนๆอาจจะใส่ก็ได้สุดแล้วแต่เนาะ แต่ป้าอ้วนไม่ได้ใส่นะ เผื่อว่ามันเป็นงานกีฬานะคะ อาจจะมีเด็กๆเขาไม่ทานเผ็ดอย่างเงี้ย แล้วก็เอาตัวเนี้ยเหยาะใส่หรือชอบเปรี้ยวหวาน เราสามารถเหยาะใส่ได้นะคะ โดยที่การผสมน้ำจิ้มนะทุกคนวิธีการผสมคือผสมตัวน้ำจิ้มหวานน่ะ1ช้อนแล้วก็ที่เหลือก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ก็ถือว่าลงตัวอร่อยแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายท้ายสุด ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับมีดหั่นหมึกนะคะ ทุกคนเวลาย่างเนาะเราก็ต้องทำการหั่นตอนย่างขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเวลาขายก็เอามาใส่ถุงตักน้ำจิ้มใส่คือจบนะคะ ทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตอนท้ายแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามอยากจะสอบถามป้าอ้วนเกี่ยวกับการจัด ร้านขายหมึกย่างจัดแบบไหนนะคะ ถึงจะโอเคเนาะคือพยายามนะ ถ้าเน้นคือพยายามให้เตรียมของมาให้เยอะที่สุด แต่ว่าก็ต้องดูรถของเราด้วยนะคะ ว่าเพียงพอไหม จะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงทดสอบเสียงแล้วนะคะ ตอนนี้นักกีฬาใกล้จะมาแล้วค่ะ ก็ถ้ามีคำถามใดๆสามารถสอบถามป้าอ้วนมาได้นะคะ ยินดีตอบคำถามเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆเฮงๆรวยๆเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ